Office Day with me one day. So วันนี้เราเข้าออฟฟิศกันทุกคน เดินทางด้วยรถยนต์สาธารณะ ตอนเช้าๆยังดีนะมีที่ให้นั่ง มาถึงท่าเรือก็เวลาเดิม 8:10 น.เดินไปขึ้นเรือกันทุกคน วันนี้อากาศค่อนข้างดีไม่ค่อยมีแดดนะคะ นั่งเรือกันไปอีก1ชั่วโมง ก็จะถึงท่าเรือประตูน้ำ ใครไม่เคยเห็นตั๋วเรือบ้าง อันนี้เป็นตั๋วเรือนะทุกคน ถ้านั่งสายยาวจากวัดศรีบุญเรืองไปถึงประตูน้ำหรือไปถึงสายในถึงผ่านฟ้า ราคา 22 บาทนะ ณ ปัจจุบัน แล้วเราก็มาถึงประตูน้ำ ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ 15 นาทีเดินเท้าเปล่านะทุกคน ไปที่ Central Office การเดินก็ใช้เวลาค่อนข้างนานและค่อนข้างเหนื่อย เอาโฉมหน้ามาให้ดูตอนเช้าๆ อากาศดีๆ พอถึงออฟฟิศแน่นอนค่ะ เข้าห้องน้ำก่อนเลยอย่างแรก ขอล้างมือล้างไม้ล้างมือล้างหน้า พาโฉมหน้าคนที่เล่นเกมในเวลางานมาให้ดูค่ะ หยอกยังไม่เริ่มงาน
โฉมหน้าผู้เล่นเกมในเวลาทำงาน
ทำงาน meeting ไปเล็กน้อยก็ได้เวลาเที่ยงไปกินข้าวกันแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้ KFC X แบมแบมเปล่าหรอกจริงๆแล้วอยากกินอีกร้านหนึ่งแต่ว่าคนเยอะก็เลยมากินร้านนี้แทน อร่อยเหมือนกัน แล้วเอาวิวจากออฟฟิศเรามาให้ดูทุกคน ฟ้ามืดฟ้าครึ้มอยู่ใกล้ๆวัดเวลามีอิจูยกมือไหว้บนบานศาลกล่าวขอให้ผ่านไปได้ ไม่มีอะไรเราไปซื้อลิปมาใหม่เมื่อช่วงพักเบรกก็เลยเอามาทาให้ดูสีสวยเนาะยี่ห้อสะสีไม่ได้สปอนนะ อันนี้ก็อยากอวดโต๊ะเรายืดหดได้ฮ่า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 ข้อดีของโต๊ะที่ยกได้ เวลาที่เราง่วงกินข้าวมาอิ่มๆยืนค่ะทุกคนทำงานแล้วตื่นเลยค่ะ นี่เพื่อนร่วมงานเราซื้อไอติมมาฝากกินกันอย่างอร่อยอร่อย คนอย่างเรา2ถ้วยจุกๆ อิ่มไหมโอ้โห อิ่มตาเยิ้มง่วงมาก และมันก็ถึงเวลากลับบ้านอีกแล้วทุกคน วันวันหนึ่งก็ทำแค่นั้นแหละ meeting ทำงานเล็กน้อย chit chat กับเพื่อนร่วมงาน กินข้าวซื้อของ แล้วก็ถึงเวลาเลิกงาน เก็บของกลับบ้านกันดีกว่า ออฟฟิศเราหลังจากที่renovate ใหม่สวยมาก น่าทำงานมาก มีความสุขมาก ของกินเพียบ จริงๆ เพื่อนๆเราในตอตอถามมาเยอะมากว่าทำงานที่นี่เป็นยังไง เพื่อนร่วมงานเป็นยังไง ขอตอบเลยหนึ่งคำสั้นๆว่า ดี ดีทุกอย่างจริงๆ แล้วเราก็กลับบ้านกันเถอะทุกคน ขามามายังไง ขากลับกลับอย่างนั้นเหมือนเดิม อันนี้น้องที่ทำงานด้วยกันน่ารัก เอามาออกช่องนิดนึงน้องอัน และเราก็โชคร้ายอีก again เพราะตอนเย็นฝนตก เดินกันอย่างเปียกปอน แล้วเราใส่แพนด้าเศร้าจริง ก็ไม่เป็นไร แต่เรามีความงงนิดนึง บันไดเลื่อนหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นี่มันเปียกฝนได้เหรอ มันจะไม่ไฟดูดใช่ไหม เปล่า ก็แค่เป็นความคิดเล็กๆ ไปเดินกลับบ้าน ถือคอมอยู่ใต้ร่ม เป็นผู้สาวที่ต้องกลับบ้านเอง ใช้ชีวิตในกรุงเทพวันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง กลับบ้านกันดีกว่าทุกคน วันนี้เราก็พายเรือกลับบ้านเหมือนเดิม บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะมีอะไรเด็ดๆมาให้ดู ไว้ติดตามกันนะ ขอบคุณค่ะ